สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเหมือนเดิมกันนะ
โอเค
ก็คือไม่ใช่เซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟจริงนะ เป็นเซิร์ฟแบบว่าทดลองก่อนเปิดนะครับ แล้วก็วันนี้เราได้ลาฟมาอีกหนึ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อย
สองร้อยใบพี่สองร้อย
ยี่สิบกว่าใบของพี่อยู่อยู่กับพี่ร้อยกว่าใบอยู่กับเราอีกร้อยกว่าใบใช่ไหม
ใช่ผมผมร้อยใบเป๊ะเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะรีบเปิดกันหน่อยนะ
จัดไป
เพราะว่าเนื่องจากเรามีเยอะมากเลย เราจะรีบเปิดกัน แต่ว่ายาเราอุ้ยได้ชุดตุนแฟตุนแฟตุนเออแต่มันมีขายอะเดี๋ยว นี่มันมีอะไรดีๆ
เฮ้ยพี่
อะไร
อันนี้ใช่อาวุธเปล่าวะไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ติด
ไม่ใช่นะ
ที่ติดผมขาวเฮ้ยได้หมวกลิงโอ้โหแม่งเฮ้ย drop ยามาตั้งดงตั้งนานให้มาแค่หมวกลิง เซิร์ฟเบต้าเฮ้ยเฮ้ยพี่เกดลิงอีกแล้วสองตัวแล้วเนี่ยโอ้ชุดกระต่ายดิโหถ้าเป็นแบบของจริงนี่แบบเซิร์ฟจริงนี่คือกรีดอะ
เฮ้ยดีสกิลจริง
ไปขายได้เงินดี
อืม มาหน่อยพี่เทรดมาหน่อย
ไหนไหนไหนได้อะไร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 
เทรดมาเทรดมาเทรด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อุ้ยลุงของขาว ไว้ให้เลมอนไม่ได้เล่น
อืม
เราไม่ได้เล่นไว้ให้เลมอนแล้วกัน โอ้โหชุดกา ใส่เลยเนี่ยใส่อีกรอบก็ได้ รวยเกินนะครับ โอ้โหหมวกตุ่น
ไหนไหนไหน มาแล้วผมมาแล้ว
โอ้โหชุดวาน โอ้โห
พี่จะเอาอะไรนะกล้องส่องทางไกล
ของเกลือ ใช่อะไรก็ได้ โอ้โหของเกลือทั้งนั้นเลย โอเคครับทุกคนก็เปิดรับหนึ่งร้อยใบก็เป็นประมาณนั้นนะก็ขอย้ำก่อนว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟจริงนะครับทุกคนก็เลยเปิดทิ้งเปิดขว้างอย่างนี้ได้นะ <laughs> โอเค ก็ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ